สวัสดีค่ะ ดิฉันนิ่มนวลนาสินพร้อมนะคะ เป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามค่ะ ค่ะในช่วงของระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนจนถึงวันที่ 6 พฤษภานะคะ ปี 2568 ก็ได้เข้า ร่วมฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบัญชีที่สำนักงานชลธารการบัญชีนะคะ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งก็ได้เรียนรู้แล้วก็ ฝึกทักษะด้านการตรวจสอบบัญชีการรับทำบัญชีนะคะ ก็วันนี้ก็จะพาเข้าไปเยี่ยมชมที่สำนักงานค่ะ เชิญค่ะ ค่ะก็จะเห็นหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะที่ สำนักงานชลธารได้ รับบริการจากลูกค้านะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศ สวัสดีค่ะท่านหัวหน้ากำลังยุ่งอยู่ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นท่านหัวหน้าแจ้งนะคะที่ดูแลกิจการ ในสำนักงานนี้นะคะค่ะก็จะเป็นน้องๆที่ทำงานสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะลักษณะงานก็จะประมาณนี้นะคะเป็นการตรวจสอบเอกสารแล้วก็บันทึกบัญชีในโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะซึ่งก็ได้เรียนรู้ จากการปฏิบัติจริงเป็นอย่างมากนะคะก็จะพยายามนำองค์ความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มากที่สุดขอบคุณและสวัสดีค่ะ